สวัสดีค่ะ พบกับอรไทยสตอรี่ค่ะ วันนี้นะคะแก้วมีสิ่งของนำโชค สิบสอง ราศีอัปเดตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ใครที่มีปัญหาการงาน การเงินนะคะ เจ้านายจู้จี้แฟนขี้บ่น ครอบครัวไม่เข้าใจแล้วก็ขอให้ทิ้งเรื่องแย่ๆไว้ข้างหลังนะคะ แล้วเรามาต้อนรับสิ่งเฮงๆกันในปีนี้ดีกว่าค่ะสำหรับปีนี้นะคะ มีอะไรกันบ้างที่สายมูอย่างเราต้องพกติดตัวนะคะ ไปเริ่มดูกันเลยค่ะ ราศีแรก ราศีมังกรค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ใครเกิดราศีมังกร มีเกณฑ์จะได้เปลี่ยนงานใหม่นะคะ ที่ดีกว่าเดิม หลังปีที่ผ่านมาได้เจออุปสรรคปัญหาความเครียดนะคะ แรงกดดันและเรื่องวุ่นวายในครอบครัว ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ถือเป็นปีที่เริ่มวงรอบใหม่ของชีวิต จะมีการเริ่มต้น มีสิ่งใหม่ๆ และเรื่องดีๆเกิดขึ้นหลายเรื่องนะคะ จะเป็นปีแห่งความสดใสราบรื่น และเป็นปีแห่งการลงทุนอะไรใหม่ๆด้วย ซึ่งจะส่งผลดีต่ออนาคตอย่างมาก สิ่งของนำโชคที่ต้องพกนะคะก็คือ สร้อยคอจี้รูปดาว ต่างหูมุก ตุ๊กตาหุ่นยายนต์ กางเกงตัวหลวมพอง และใช้อ c เซสซอรี่สีดำ เทา และน้ำตาลมน เลขมงคลคือเลขสอง อักษรนำโชคก็คือ เค และ ที ค่ะ ต่อกันที่ราศีกุมค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม เตรียมฉลองราศีกุมปีนี้ มีเกณฑ์จะได้รับเงินก้อนโต ถึงแม้ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ จะค่อนข้างมีความผันผวนและมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเกิดขึ้น ยังคงมีจังหวะที่ต้องระมัดระวัง แต่จะมีดวงดาวที่ดีเข้ามาหลายดวง ควรคิดวางแผนชีวิตให้ดี เพราะจะทำให้ชีวิตคุณก้าวไปสู่เป้าหมายและสำเร็จต่างๆ รออยู่ไม่ไกล ของนำโชคคือเป้ที่เป็นกระเป๋าเอกสาร แหวนอัญมณีสีดำ กระโปรงยีน และใช้ของสีฟ้า เขียวเหลือง เลขมงคลคือเลขห้า อักษรนำโชคก็คือ อี และ ดับเบิลยู ค่ะ ผู้ที่เกิดราศีมีน สิบห้า มีนาคมถึง สิบสาม เมษายนค่ะ ราศีมีนเองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ก็มีโอกาสจะได้เปลี่ยนงานสูงมาก เป็นราศีที่มีความผันผวนหลายอย่างเกิดขึ้นในปีนี้ ซึ่งมีทั้งด้านดีและด้านที่ต้องระมัดระวัง อาจเป็นเพราะคนราศีนี้มักจะชอบทำอะไรใหม่ๆหลายอย่าง ทำให้ต้องเรียนรู้ปรับตัว และพบการเปลี่ยนแปลง แต่โดยภาพรวมแล้วถือว่าสามารถดูแลตัวเองได้และเอาตัวรอดได้จากปัญหาวุ่นวายต่างๆได้อย่างไม่น่าห่วงค่ะ สิ่งนำโชคคือโบริบบิ้น ภาพถ่ายของบรรพบุรุษ หมอนเป็นสีสี เสื้อกันหนาวลายดอกไม้ และของใช้สีฟ้า เขียว เหลือง เลขมงคลคือเลขหก และอักษรนำโชคคือ F และ O ค่ะ ต่อกันที่ราศีเมษ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นปีที่ชาวราศีเมษโฟกัสเรื่องงาน วุ่นกับการทำงานซะเป็นส่วนใหญ่ แม้ปีที่ผ่านมาจะเจอเรื่องราววุ่นวายหลายเรื่อง แต่ปีนี้จะยังพอมีช่วงให้พักหายใจได้บ้างค่ะ จะพบการเปลี่ยนแปลงหลายๆด้าน และเป็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นแต่ควรวางแผนและเตรียมตัวล่วงหน้าชีวิตจึงจะเป็นไปดังมุ่งหวัง ของนำโชคคือดอกเดลี่ ผ้าพันคอ กางเกงสามส่วน และของจุกกระจุกกระจิกสีส้ม แดงและทอง เลขมงคลคือเลขเก้า และอักษรนำโชคคือ I และ R ค่ะ ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิด สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนในปีใหม่นี้ราศีพฤษภมีเกณฑ์จะได้พบรักต่างวัยหัวใจชื่นบาน และถือว่าเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่หลายอย่างหลายเหตุผลหลักๆ มาจากพระราหูโคจรเข้าสู่ราศีช่วงปลายปี หกสาม อย่าเพิ่งตกใจนะคะ การเปลี่ยนแปลงจะเป็นเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นได้ แต่ต้องวางแผนกันอย่างรอบคอบ จึงจะทำให้ชีวิตไปในทางที่ควรจะเป็นสำหรับสิ่งของนำโชคคือ กระโปรงเอี้ยม และของใช้กระจุกกระจิกสีฟ้า ชมพู ครีม เลขมงคลคือเลขเจ็ด และอักษรนำโชคก็คือ G และ Y ค่ะ ราศีเมถุน ผู้ที่เกิด สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบหก กรกฎาคมค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวราศีเมถุนสบายใจได้ จะมีผู้ใหญ่คอยเมตตาและช่วยเหลือ แม้ในปีที่แล้วเราจะเจอกับศึกหนักหลายครั้ง ทั้งอุปสรรคปัญหาและเรื่องวุ่นวาย ความขัดแย้งต่างๆ เพราะอิทธิพลจากดาวราหูและดาวอื่นๆ แต่เรื่องแย่ๆได้ผ่านพ้นไปแล้วค่ะ ในปีนี้จะพบการเปลี่ยนแปลงและการเริ่มต้น เรียกว่าได้ว่าเป็นปีที่ดวงพลิกฟื้น และมีการก้าวหน้าทางตามลำดับค่ะสำหรับของนำโชคคือนาฬิกาปลุก และเสื้อสูทของใช้สีเหลือง สีน้ำเงิน สีเขียว เลขมงคลคือเลขสี่ อักษรนำโชคคือ D และ M ค่ะ ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิด สิบเจ็ด กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคมค่ะ ปีใหม่นี้จะเป็นปีที่ราศีกรกฎมักจะมีดวงได้อะไรมาแบบฟุกๆ ปีที่ผ่านมาคุณได้เผชิญปัญหาอุปสรรคมากมายให้ได้เรียนรู้และได้บทเรียน แต่สำหรับปีใหม่นี้จะเป็นปีที่ข่าวมีข่าวดีเข้ามามากยิ่งขึ้น จะมีการเปลี่ยนแปลงของชีวิตในปีนี้ที่ทิศทางดีขึ้นค่ะ ถึงแม้จะมีบางช่วงบางเดือนที่ต้องระมัดระวัง แต่โดยรวมมีสิทธิ์รุ้นรอฟังข่าวดี รอผลงานหรือความสำเร็จต่างๆที่จะเข้ามาได้เลย สิ่งสำคัญนำโชคก็คือกระจกแบบมีด้ามถือ เข็มขัดหนัง เสื้อคอโปโล และของใช้สีขาว ม่วง อ่อน และสีฟ้าน้ำทะเล เลขมงคลคือเลขแปด อักษรนำโชคก็คือ H และ N ค่ะ ราศีสิงห์ ผู้ที่เกิด สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน ใครเกิดราศีสิงห์เตรียมเฮค่ะ คนโสดมีเกณฑ์จะได้ลงจากคานแน่นอน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ มีการเปลี่ยนแปลงพลิกฟื้นในทางที่ดีขึ้นมาก แม้ปีที่ผ่านมาคุณอาจมีการลองผิดลองถูก เริ่มต้นทำอะไรก็มีอุปสรรค แต่ปีนี้ทุกอย่างราบรื่นมากยิ่งขึ้น ชีวิตจะก้าวหน้าไปได้อย่างแน่นอน ถึงจะพบกับความเหน็ดเหนื่อยแต่ก็พบความสำเร็จรออยู่ข้างหน้าค่ะ สิ่งของนำโชคคือ นาฬิกาแบบหน้าปัดตัวเลข ดอกกุหลาบแห้ง ถุงเท้าลายขวาง เสื้อแจ็คเก็ต และของใช้สีส้ม แดง และทอง เลขมงคลคือเลขสาม และอักษรนำโชคก็คือ K และ U ค่ะ ราศีกัน ผู้ที่เกิด สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบเจ็ด ตุลาคมค่ะ ชาวราศีกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ จะมีคนคอยช่วยเหลือและหยิบยื่นโอกาสใหม่ๆมาให้ ถือเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น เพียงแต่บนเส้นทางอาจมีอุปสรรคบ้าง แต่จะสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้อย่างไม่ยากแน่นอนค่ะ พร้อมจะเดินต่อและเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ซึ่งมีความท้าทายและความสำเร็จรออยู่อย่างแน่นอน ของนำโชคที่ควรพกก็คือจี้รูปไม้กางเขน เสื้อแจ็คเก็ตยีน ดินสอสีม่วง และของใช้สีครีมน้ำเงิน ฟ้า เลขมงคลคือเลขศูนย์ อักษรนำโชคคือ A และ H ค่ะ ราศีตุล ผู้ที่เกิด สิบแปด ตุลาคมถึง สิบหก พฤศจิกายนค่ะ ถ้าเกิดราศีตุลให้ระวังการใช้เงิน มีเรื่องให้จับจ่ายใช้สอยเยอะ แม้ในปีที่ผ่านมาพบกับความผันผวนและเปลี่ยนแปลงอุปสรรคหลายอย่างนะคะ แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะมีความก้าวหน้าและเปลี่ยนแปลงของชีวิตในทิศทางที่ดีขึ้น มีการขยับขยายเปลี่ยนแปลงมีความชัดเจนลงตัว และจะก้าวหน้าสมหวังในสิ่งที่ต้องการ ของนำโชคคือเข็มกลัดรูปดอกไม้ กระโปรงมินิเกิร์ตเข้ารูป และของใช้เล็กๆสีฟ้า สีเขียว สีเหลือง เลขมงคลคือเลขหก อักษรนำโชคก็คือ F และ O ค่ะ ราศีพิจิก ผู้ที่เกิด สิบเจ็ด พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมค่ะ ถ้าเกิดราศีพิจิกขอให้ระวังตัวหน่อยในปีใหม่นี้นะคะ เพราะมีเกณฑ์จะต้องเข้าออกโรงพยาบาล โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ถือเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่หลายหลายอย่างในชีวิต ทั้งในเชิงสภาพแวดล้อมและเรื่องส่วนตัว เหตุผลมาจากดวงดาวหลายดวงทำมุมกับราศีคุณ ต้องเตรียมตัวรับมือกับสิ่งใหม่ๆและวางแผนแต่เนิ่นๆ แต่มั่นใจได้เลยนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะไปเป็นในทิศทางที่ดีขึ้น ของนำโชคคือที่คาดผม กระโปรงพีช ตะปูที่เป็นสนิม และของใช้สีเทาและดำ เลขมงคลคือเลขห้า อักษรภาษาอังกฤษนำโชคคือ E และ W ค่ะ ราศีสุดท้ายแล้วค่ะ ราศีธนู ผู้ที่เกิด สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคมค่ะ ใครยังโสดและเกิดราศีธนูมีข่าวดีมาบอกนะ ปีใหม่นี้เกณฑ์เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ค่ะ ถึงแม้จะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างหนักในปีที่ผ่านมา เพราะมีดวงดาวร้ายๆเข้ามาในราศีคุณพร้อมกัน แต่เมื่อเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดวงดาวเหล่านี้ก็ย้ายออกไป ทำให้ชีวิตคุณเหมือนได้รับเริ่มต้นสิ่งใหม่ และเป็นวงรอบใหม่ที่ทำให้เดินหน้า พร้อมก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จ สำหรับสิ่งของนำโชคคือแว่นตาดำ เสื้อไหมพรมมอแฮ และของใช้เล็กๆน้อยๆสีม่วง แดงและส้ม เลขมงคลคือเลขหนึ่ง อักษรภาษาอังกฤษนำโชคคือ J และ H ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสาวๆ มีใครถูกใจสิ่งของนำโชค สิบสอง ราศีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บ้างไหมคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย อาทิดอกเดซี่จี้รูปดาวกางเกงยีน คาดว่าซิสทั้งหลายเนี่ยต้อง love แน่ๆ เมื่อรู้ว่าดวงปีนี้ของเราจะเป็นยังไงก็ไปหาซื้อเครื่องรางของนำโชคมาเสริมดวงแก้เคล็ด ให้ชีวิตราบรื่นกันเลยค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ แก้วต้องขอตัวไปเลือกเครื่องรางสักชิ้นสองชิ้น มาเสริมดวงให้ปังรับปีนี้ไปเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมวิดีโอของเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปค่ะ วันนี้ขอตัวก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ